อนเครื่องระบุเจ้าของ
แม่ฮะรองเท้าผมหายไปไหน
ว่ายังไงนะ นี่ลูกเปิดประตูทิ้งไว้อีกแล้วเหรอเนี่ย แล้วการบ้านล่ะทำเสร็จแล้วหรือยังฮะ
โอ้โหมันไม่เกี่ยวกันสักหน่อยอะแม่
เรื่องที่ควรทำกับไม่ทำแต่จะออกไปเล่นแม่ไม่ให้ออกไปหรอกนะ
โอ้ยโดนแม่ดุเลยเรา
แม่น่ะกำลังอารมณ์ไม่ดีอะอย่าเพิ่งไปเลยนะนะ
มีอะไรเหรอ
อ่ะกระเป๋าที่แม่เพิ่งซื้อมาใหม่หายไปอะทีเห็นบอกว่าวางเอาไว้ตรงทางเข้าบ้าน
เอ้าแล้วหายไปได้ยังไงอะ
พ่อจ๋าล่มที่แขวนไว้ตรงนี้ไปไหนแล้วล่ะจ๊ะพ่อ
ไม่รู้ไม่เห็นอ่ะ
ของข้างบ้านก็หาย
หมาแน่ๆเลยอะต้องเป็นหมาบ้านใครคาบไปแน่
แย่ชะมัดเลยแม่ก็เลยอารมณ์ไม่ดีฉันก็เลยอดเล่นเฮ้ยหมาแถวๆนี้ก็มี
อ๋อเจ้าเปโรที่บ้านชิซุกะแน่ๆฮีโร่ของคาสึจัง
เจ้าโมโกะของใจแอน แล้วก็พรินเซสของมิจัง
โอ
อื้
ยมันมีเยอะอย่างเงี้ยแล้วจะรู้ได้ยังไงตัวไหนมันคาบไปอ่ะเอาไงดี
ม ไม่มีเลยเหรอเครื่องมือที่เอาไว้สืบหาขโมยอ่ะ
ถ้างั้นรอเดี๋ยวนะ
อืม
เครื่องตามหาเจ้าของ
เฮ้ยแล้วมันใช้ไง
แล้วก็แค่ส่องแสงจากเครื่องไปที่สิ่งของนั้นนะมันอธิบายยากอะลองทำให้ดูดีกว่านะเอายืมแว่นหน่อยดิมา
อืมอ่ะ
แล้วก็แค่ส่องไปที่แว่นแบบนี้นะนี่
เฮ้ยแว่นมันขยับ เอาแล้วทำไมตะแคงงั้นน่ะ
ก็นายน่ะชอบนอนกลางวันไงเล่าแว่นก็เลยตะแคงแบบนั้นน่ะ เราก็จะรู้ว่าเจ้าของเป็นใครโดยดูจากลักษณะอาการของสิ่งของนั้นสิ่งนั้นไงเล่า
เข้าใจแล้วถ้าเราใช้กับของที่อยู่กับหมาถ้าตัวไหนมีนิสัยขี้ขโมยก็รู้เลยใช่ไหม
อ่าถูกต้องแล้วล่ะ
ดีละรู้แบบนี้แล้วต้องไปรวบรวมของของหมาที่อยู่แถวนี้มาให้หมดเลย
จะ ไปเร็วเร็วเร็วเออเออจะ
ชิซุกะจ๋า
อ้าโนบิตะ
ขอยืมชามข้าวของเจ้าเปโรหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ
อ๋อ ชามข้าวของเปโลเหรอรอเดี๋ยวนะนี่จ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่ไง
ใจนะแล้วจะรีบเอามาคืน
ขาซื้อคุง นี่ขอยืมชามข้าวของฮีโร่หน่อย
ได้เลยตอนนี้ฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่นายไปหยิบเองก็แล้วกันนะ
ฮะขอบใจนะ เอาใจ กำลังกินอยู่พอดีเลยขอยืมไปก่อนแล้วกันนะจะไปขอยืมไปก่อนนะยืมเดี๋ยวเดียวเองโอ้ยโอ้เดี๋ยวเอามาคืนให้นะ แป๊บเดียวโอ้ยโอ้ยไม่ไหวเลยแป๊บเดียวนะเดี๋ยวคืนไม่ต้องตามมาหรอกนะ
ใจแอนกับโบโกะไม่หยุดทั้งคู่เลย งั้นยืมไปก่อนแล้วกันนะ
อ่า
ไอ้
นี่นายที่เองที่เป็นหัวขโมยลุยเลยโบแกะ
เฮ้ยไม่ใช่ฉันนะ
เถียงอีก เอาเลย
ต่อไปก็บ้านมิตรจัง อ้าวเออมิจัง
อะไรเหรอโดราเอมอน
ขอยืมชามข้าวของปรินเซสหน่อยที่
ได้สิ
ขอบใจมากนะ
แล้วอย่าทำแตกนะ
อ๋อไม่ต้องห่วงแล้วนะ
ฉันซื้อมาราคาเป็นหมื่นเยนเลยด้วยนะ
โอ้โหแพงเหรออุ้ย
รวบรวมมาหมดแล้วใช่ไหม งั้นวางรองเท้าเอาไว้ตรงนี้เลยนะ
อ่าเอาแล้วนะงั้นเริ่มกันเลย จืดปืดนี่นี่ ฮะอา
เฮ้ยแย่แล้ว
โอ้โห
มันทะเลาะกันใหญ่เลย
โอ้โห อุ้ยทะเลาะกันใหญ่โอ้โหตุบตับตุบตับเลย
เอาดูสิทำไงดีอะ
โอ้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 แย่แล้วแย่แล้วอันตรายแยกปรินเซสออกมาดีกว่า โอ้ย แหมเจ้าโปจินี่มันขี้อ่อนชะมัด
เย้ยมันกัดก้นฉันด้วยโดราเอมอนช่วยทีสิ
จะเอาโอ้ อ๋อแหมเจ้าตัวนี้ดุจังแฮะเอา
เออ มันเอารองเท้าไปแล้ว
อ๋อเจ้าฮีโร่ของคาสึคุงนี่นะ
ทำไมแกถึงทำอย่างเงี้ย บ้าที่สุดเลยบ้าที่สุดรู้ไหมบ้า
อย่าไปดุมันเลยครับ
ฮีโร่มันก็ทำไปตามสัญชาตญาณเท่านั้นเองละ
พ่อแม่ฉันเข้มก็จะตายไปถ้ารู้เขาก็คงส่งฮีโร่ไปสถานสงเคราะห์สัตว์แน่ๆ
จะอ่างั้นก็แย่สิ
ฮะ จริงด้วย งั้นเราก็แอบเอาของพวกนี้ไปคืนเจ้าของสิแค่นี้ก็ไม่เป็นไรแล้วอะเนาะ
อ้าวแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นของใครอ่ะ
เออเรามีวิธีเช็คอยู่ครับ
นี่นี่ไงเครื่องระบุเจ้าของ
เดี๋ยวเอ๋ เฮ้ย ขยับได้ด้วยอ่ะ
ฮะ นี่เดินเขย่งเท้าแบบนี้มันใครกันล่ะ
สนิออกไง
แล้วเดินนักเลงแบบนี้ต้องใจแอนแน่ๆเลย
ฮะรองเท้าข้างนี้มันเดินช้าจังเลยอะ เอา เอ๊ะเฮ้ยหกล้มซะแล้ว
โอ้โห
ไหนดูสิเอาของเราเองนี่
อ้าวนั่นกางร่มไปสูงขนาดนั้นน่ะต้องเป็นร่มของคุณฮาชิทากะข้างบ้านเราแน่เลย
อืม อันนี้ของแม่ชัวร์
ฮ่าแค่นี้นะเราก็รู้แล้วว่าเจ้าของเป็นใครแอบเอาไปคืนเลยดีกว่านะ
อืม ขอบคุณนะจะไม่รู้จะตอบแทนพวกนายยังไงดีอ่ะ
ไม่ต้องตอบแทนพวกเราหรอกครับ
อืม
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ ถ้าแบบนี้เหมือนปากคนตอนกำลังพูดเลยนี่เนี่ย
เหมือนตอนที่แม่บ่นเปียบเลยอ่ะ
ฮะ
อะลืมไปเลย
ฮะ
ฉันยังไม่ได้ทำการบ้าน
จะ อ้าว
โดราเอมอนทำไงดีอะ
โอ้ยต้องแย่แน่ๆเลยอ่ะจริงด้วยไปขอยืมปากกาของคาสึคุงมาที่
คาสึคุง
อืม
ขอยืมปากกาที่นายใช้เสร็จแล้วหน่อยได้มะ
เอาไปดิ
ขอบใจนะ
อืม
โนบิตะ นี่โนบิตะทำการบ้านเสร็จหรือยัง
ก็กำลังทำอยู่พอดีเลยฮะ
ตายจริง
นานนาน คาสึคุงน่ะเขาเรียนเก่งอยู่แล้วรับรองว่าต้องทำถูกแน่นอนครับแม่